แอดมินบีกันโคคุณภาพเนี้ย
เอาไอ้เหี้ย
เต้มเล่นตัวถึกเลยมีคนบอกอ่ะ
จะมี ที่สามที่คนจะไป
บอกไอ้บอกไอ้เจเติ้ลก่อนบอกไอ้เจเติ้ลก่อน
จะปล่อย ให้เธอ กลับไป เธอจะคิดถึงกัน
บังไหม
ไม่เวลาไม่อยู่ไกลจากเพียงไหนก็ขอให้เป็นวันที่ดี
เพลงชื่ออะไรอ่ะ
เธอไป ฮะ
เพราะจังเลยอ่ะ
เธอคงคิดถึง กัน บ้างไหม เวลาที่เรา ได้ เจอกัน ตัวฉัน หอมทำไมกูเข้าสแกนไวรัสแล้วมันไม่ขึ้นหน้าสแกนไวรัสให้กูมันเป็นที่ว่าเซ็งว่ะคอมกูมีแต่ปัญหาว่ะอยู่ดีมันก็เด้งปิดให้กูเฉยเลยอะงงว่ะ เหมือนคอมกูโดนไวรัสแล้วตอนนี้โอ้เบื่อว่ะ
ไม่แรกใจบัตทู
เนี่ยมันโหลดไม่ได้ด้วยโหลดโหลดใหม่ด้วยไม่ได้อีกว่าเป็นไรเนี่ย
อะไรโหลดอะไรไม่ได้
กูโหลดโหลดเซิร์ฟ ZIKZAK ไม่ได้อยู่ดีตัวเกมกูหายเองเฉยเลยอ่ะกูงงเลยอ่ะ
ต้องโหลดตัวเต็มต่อไปอ่ะ
ไม่เนี่ยโหลดแล้วมันมันเหลือศูนย์วิมันไม่
มาพร้อมละ
นี่ให้กูอ่ะเป็นเฮียววะโอ้เบื่อว่ะ
เออกูตีมึงละ ไอ้ตัวมึงคือตอนไหนเพลงไหนไหนไหนมึงมึงยิง
ไม่เออเอาเทสดิ